ในแววตาที่เธอได้มองฉัน
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
ฉันไม่รู้ว่านาฬิกา ไม่อาจหมุนทวนกาลเวลา และฉันไม่รู
โอ้เคโอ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 เค
ว่าคงไม่ อ้าวไอ้เหี้ยหยุด
ถือว่าร้องได้
เดี๋ยว
อะ
มึงหยุดทำไมเท่านั้นแหละ
อ้าวจะเอาใจวัยรุ่นผู้ชายอย่างเดียวใช่ไหมวันนี้สาวๆก็มาเยอะไงพี่
เอาเพลงอะไรอ่ะ
อ้าว อารมณ์นี้ต้องอะไรฮะ คันหู
คันหูเหรอ
อ่ะ
เมื่อกี้ยังร้องไม่จบเลยนะ
ได้เปล่า อ่ะลองก่อนเอาเพลงนี้ก่อน
โอ้ได้
อ่ะได้นะ สาวๆส่งเสียงหน่อยเลย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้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 
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ยาวไป
คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรคนลุกทุกที อาบน้ำสาหัวตั้งหัว
โอเค
ก็เอาสบาย
โอ เอ้ย
ไม่เด็กไม่เห็นจะคันสักทีเอียเอียเอียเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ มาเมาต้องพิเศษหน่อยดิพี่
พิเศษยังไง
อ่ะ ผมขอ เนื้อเพลงคันหูแต่ดนตรีคงไม่ทันสงกรานต์ ได้ไหมพี่
โอ้มา แล้วอะไรนะ
เนื้อเพลงคันหู ดนตรีคงไม่ทันสงกรานต์ได้ไหม
ดูปากนาชานะคะ ให้พ่อมึงมาร้อง อาจฟังไม่ทันอีกครั้งนะคะภาษาจีนก็ว่าให้พ่อมึงไม่หลอง
อ่ะ
ภาษาไทยก็พูดว่าให้พ่อมึงมาร้อง
เอางี้เอางี้เอางี้ผมมีข้อเสนอดีกว่า มีข้อเสนอมีข้อเสนอ ถ้าพี่ร้องได้ ผมเลี้ยงหมอนวด
นี่เมียกูมาด้วยนะมึงพูดจาก้าวร้าวพี่มากเลยนะ
ลองใจกันไปเลย
เลี้ยงหมอนวด เนื้อ คันหู
คันหู
ดนตรีคงไม่ทัน
คงไม่ทัน
เอาหมอนวดมาล่อพี่ โธ่ ดนตรีมา
โอ้โหเหี้ยหืนชิบหาย
ร้องอะไรนะ
ได้ด้วย ได้เปล่า
มันคันหูไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ย
ก็เลยเอาสำลีมาปั่น แต่ทำไมมันก็ยังไม่หาย และมันคันจริงมันคันอยู่ข้างใน ก็มันคันที่หูที่ไร แต่ทำไมทำให้คนลุกทุกที แม่จ้า หายา หน่อยไม่อย่างนั้นคงต้องคอยใจมันลอยเฝ้ารอคอยตอนเด็กน้อยก็ไม่ค่อยจะคันสักทีแต่ตอนนี
โอ้
้
โห
มันคันไม่หาย คันหูไม่รู้เป็นอะไร
มีท่าด้วย
ก็มันคันที่หูที่ไรมันคนลูกคนพอ
ลงทุน
คันจริงมันคันจากข้างใน หากว่าใครรักษาให้หายเธอเอาอะไร ให้ทันที
ว้าว ว้าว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 